สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือสจลค่ะ เปิดมหาวิทยาลัยเด็กเล็กปี สอง หลักสูตรเฟ้นหา New Skill เด็กรุ่นจิ๋ว สร้างเด็กไทยโฉมใหม่ให้ก้าวล้ำนานาชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล เปิดมหาวิทยาลัยเด็กเล็กปี สอง หลักสูตรระยะสั้นที่มุ่งเฟ้นหา New Skill ของเด็กรุ่นจิ๋ววัย สามถึงสิบ ปี หวังทลายกำแพงการสร้างเด็กไทยโฉมใหม่ให้ก้าวล้ำนานาชาติ ผ่านการเลือกเรียนในหลักสูตรใหม่มากกว่า สามสิบ รายวิชาอาทิ วิชา robotic coding ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านเกมหลอดทดลองและตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ หนุนกระตุ้นเด็กเล็ก ฉายแววความสามารถพิเศษ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ปกครองส่งเสริมความสามารถของลูกได้ตรงจุดก่อนเข้าเรียนในช่วงชั้นที่สูงขึ้น พร้อมพบกับไฮไลท์หลักสูตรนักบินอวกาศน้อย ที่จะได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ในการเป็นวิศวกรการบินและวิศวกรอวกาศโดยตรงจากนักบินอวกาศหญิงที่มีประสบการณ์ฝึกบินจริงที่สหรัฐ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวพร้อมเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดีเดย์คลาสแรกในวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเมื่อจบหลักสูตรผู้เรียนจะได้รับประกาศนียบัตรเพื่อต่อยอดการเรียนในสถาบันการศึกษาที่สนใจ และสอดคล้องกับทักษะของตนเองได้ในอนาคต ทางด้านดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในฐานะผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเด็กเล็กกล่าวว่า จากความสำเร็จในการจัดโครงการมหาวิทยาลัยเด็กเล็กปีที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้เกิดความตื่นตัวต่อการให้ความสำคัญกับการค้นหาความสามารถพิเศษของเด็กเล็กและเสริมทักษะจำเป็นด้วยแนวคิดที่มุ่งเน้นให้เด็กได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้ในแบบมหาวิทยาลัย ทั้งจากการเรียนกับอาจารย์ระดับมหาวิทยาลัยอันเป็นแนวทางหนึ่งในการเติมทักษะความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบ และความสามารถในแบบผู้ใหญ่ จึงดำเนินการเปิดโครงการมหาวิทยาลัยเด็กเล็กปีที่สองขึ้น อย่างไรก็ตามการปลูกฝังเด็กยุคใหม่โดยเฉพาะเด็กปฐมวัยให้มีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นับเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การพัฒนาของชาติ ในการปฏิรูปการศึกษาตั้งแต่ระดับเด็กประถมวัยสู่การศึกษาในระดับอุดมศึกษา โดยครอบคลุมทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี รวมไปถึงทักษะชีวิตและอาชีพ เพื่อให้เด็กได้รับการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ และสามารถต่อยอดไปกับการจัดการศึกษาในสมัยปัจจุบัน ที่กำลังมีการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลง และเป็นไปตามแนวทางของการจัดทำมหาวิทยาลัยเด็กประเทศไทย เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสได้รับการพัฒนาศักยภาพ การเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันนำไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต และสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจโครงการดังกล่าวค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักหอสมุดกลางสจล หรือสอบถามไปที่ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ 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 ต่อ ห้าศูนย์แปดสาม ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามรายละเอียดผ่านทาง Facebook Fanpage ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ